เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีไฟ แอล อี ดี ติดรถมอเตอร์ไซค์นะ หรือว่าสปอตไลท์แล้วแต่คนเขาจะเรียกกัน <coughs> โอ้ยเป็นใคร นี่นะ ถ่ายมือหนึ่ง แกะอีกมือหนึ่ง นี่ครับผม ราคาก็ไม่แพงนะ คู่หนึ่งขายเป็นคู่ ผมซื้อมา ตีไปสองร้อยแล้วกัน สองร้อย นี่นะ สั่งซื้อจาก เออ Shopee นี่ครับผม แล้วก็เปิดไปแล้ว นี่ครับ นะ เป็นจากซื้อทาง Shopee โอเค เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ นี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้ น้ำหนักเบา แต่ไม่รู้จะสว่างขนาดไหน โอเค แล้วผมก็จะมาใส่คันนี้ แอมแทม โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีใส่ด้วยแหละว่าใส่ยังไง อ่ะ กว่าจะรื้อเสร็จ กว่าจะอะไรเสร็จ มันเสียเวลาตอนถอดนะครับผม มันติดกับน็อต แค่น็อตสองตัวเอาไม่ออก ปึ๊บ อันนี้นะ เดี๋ยวผมก็มาอธิบายเรื่องสายไฟที่ผมต่อเข้า ต่อเข้ากับหลอด อันนี้นะ ไฟ ปึ๊บ ไอ้สาย ปลั๊กอะไรนะ ผมจะเรียกสีแดง ผมเรียกว่าสายไฟบวกนะ นี่คือสายไฟบวก ผมต่อเข้ากับเบ้ากุญแจ แล้วส่วน สายไฟลบคือเส้นสีดำ เส้นนี้ที่ว่าต่อเนี่ย สีดำเนี่ย มันจะมาเป็นคู่ใช่ไหมแดงดำ ไอ้สีดำอะต่อเข้าแบต แล้วก็มาพ่วงกับสวิตช์นี่อีกทีหนึ่ง โอเค นี่นะครับ ถ้าเกิดว่า ตอนที่ยังไม่เปิดกุญแจ ยังปิดกุญแจไว้อยู่ แล้วกดสวิตช์ ไฟมันไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดเราเปิดกุญแจปุ๊บ ปุ๊บ แล้วกดสวิตช์ ปุ๊บ ไฟมันจะทำงาน แล้วโคตรสว่าง โอเค เดี๋ยวก็ ประกอบเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะมาให้ถ่าย ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เออครับ ท่านผู้ชมพอดี ไอ้ตรงเนี้ย ผมไม่ได้อธิบายเรื่องการต่อสายนะ คือถ้าเกิดเราทอด เป็นหนึ่งปากกา ปุ๊บ เราทอด เราทอดปลั๊ก ไอ้ตัวสีขาวๆเนี่ย สีขาวๆเนี่ยออกปุ๊บ มันจะมีช่องสี่เหลี่ยม มันจะมีรูปลั๊ก อยู่สี่รู ปุ๊บ ผมใช้สายสีแดงอะ สายสีแดงไอ้ตรงเนี้ย คือต่อเข้ากับ รูที่สอง เพราะรูที่สองจากมันจะเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดกุญแจ เป็นสวิตช์ไฟเข้า รูที่สอง อ่ะครับ ตอนนี้ก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทรงมันก็จะได้ประมาณนี้ ผมก็กดลงให้มันส่องพื้นนะ เอาให้มันส่องพื้นนะ กลัวชาวบ้านเขาจะด่าเอา เพราะเดี๋ยวมันมันสว่างมาก ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะสว่างขนาดไหน รถก็ยังป้ายแดงอยู่ อ่ะครับผม อันนี้คือไฟธรรมดานะ เดี๋ยวผมหันไปที่มืดๆให้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้คือไฟเดิมๆของมันนะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะ ยังไม่ได้เปิดสปอตไลท์ไฟขนาดนี้นะ ไฟสูง ไฟสูงก็ได้แค่นี้นะ แต่เราพอพอเราเปิดปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ คนละเรื่อง เปิดปุ๊บคนละเรื่องเลย สุดยอด เนี่ยสวิตช์ปึ๊บ โอเคครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดู แล้วก็อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับผม โอ้